สวัสดีครับ อันนี้ก็ใกล้เวลามาทุกทีแล้วครับสำหรับนักแสวงบุญ ที่จะขึ้นไปกราบไหว้รอยพระพุทธบาท แล้วก็ ผ้าแดงครับขอพรผ้าแดง ที่เขาคิชฌกูฏนะครับ ยี่สิบเก้า นี้ เปิดเป็นทางการนะครับ อันนี้ เป็นภาพบรรยากาศเก่าๆที่พวกเราบุกตะลุยเข้าไป ถ่ายเก็บมาให้ดูนะครับ อันนี้รีวิวทางขึ้นนะครับ ที่วิวทางขึ้นทางเขาคิชฌกูฏนะครับ ทางก็จะเป็นทางลูกรังแบบนี้กันนะครับ นี่คือทางขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาลงที่ นะครับ ตรงนี้นะครับ เรามาเจอรถจอดกันนะครับ เราซื้อตั๋วกันนะครับ ซื้อตั๋วกัน ซื้อตั๋วซื้อหางบัตรเตรียมขึ้นรถครับ เตรียมขึ้นรถ ตรงจุดจุดนี้นะครับ ที่องค์พระศิวลีตรงนี้นะครับ ก็รอขึ้นรถครับ ตามหมายเลขนะครับ ตามหมายเลขที่ระบุไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มานั่งรถมาลงตรงจุดแล้วขึ้นไปเยี่ยมชมนะครับ จุดแรกนะครับ จุดแรกก็จะเป็น นะครับรอยพุทธบาทนะครับเนาะรอยพุทธบาทนะครับที่อยู่ด้านหลังนี่นะครับ เราเข้าไปแล้วก็มานี่เป็นจุด ฮิตนะครับ ที่ใครมา เขาคิชฌกูฏต้องมาไหว้ขอพรตรงผาผาแดงนะครับผาแดงตรงนี้นะครับเนาะ กันให้ได้นะครับจะมาขอพรตรงนี้ผูกผ้าแดง บูชาตรงนี้นะครับ มาที่นี่เล่าขานกันว่าขอได้หนึ่งอย่างครับ ขอได้หนึ่งอย่าง ห้ามขอเยอะนะครับ ขออะไรก็ได้ให้ได้หนึ่งอย่างนะครับอย่าขอเกินนะครับ การให้โชคให้ลาภของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงเขาคิชฌกูฏแห่งนี้นะครับ ปีหนึ่งจะเปิดแค่ สองเดือนเองนะครับ ปีนี้เปิดวันที่ ยี่สิบเก้า มกราถึง ยี่สิบแปด มีนานะครับ ยี่สิบเก้า มีนาครับ ยี่สิบเก้า มีนา ปี หกแปด นี่นะครับ ใครมาก็รีบมานะครับ เปิดให้ขึ้นแค่สองเดือนนะครับ สองเดือน ยี่สิบเก้า มกราหกแปด ถึง ยี่สิบเก้า มีนา หกแปด นะครับ อันนี้คือจุดต่างๆนะครับ จุดต่างๆที่บนเขาคิชฌกูฏที่ขึ้นมาขอพรกันนะครับ ก็ขึ้นมาก็ไม่ลำบากมากครับ ไม่ลำบากมากมาย ก็ขึ้นเนินมาเรื่อยนะครับ ผมขึ้นเนินเรื่อยนะครับ คนเยอะมากครับ ปีก่อนๆ อันนี้เป็น บรรยากาศปีก่อนๆนะครับเนาะ ที่เก็บมาให้รับชมกันก่อนที่ใครอยากจะขึ้นไปเที่ยวเขาคิชฌกูฏนะครับ ก็ควรเตรียมตัวเตรียมใจยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ทางขึ้นไปสู่จุดต่างๆ ก็ไม่ลำบากเกินไป สำหรับนักแสวงบุญอย่างเราๆท่านๆนะครับ ที่ต้องการจะมาแสวงบุญณจุดจุดนี้นะครับ ก็เชิญเลยนะครับ เชิญเลย นอกจากนี้ก็จะมีจุดชมวิวตรงนี้ครับ สวยงามมากครับ มีอยู่จุดหนึ่งที่เราชมวิวเขาคิชฌกูฏครับ โอ้ โรแมนติกสุดๆครับ จุดชมวิวตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ อากาศเย็นครับ อากาศเย็นต้องให้จามกันนะครับเนาะ เตรียมตัวเตรียมใจกัน สำหรับนักแสวงบุญนะครับ ใกล้จะเปิดขึ้นทุกทีนะครับ อีก สองวันครับ สองวันเจอกันนะครับ เจอกันที่ เขาคิชฌกูฏแห่งนี้นะครับ นักแสวงบุญนักเสี่ยงโชคครับ ที่ต้องการจะมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ที่มากราบไหว้รอยพระพุทธบาทและขอพรตรงผาแดง ครับ ผาแดงตรง ยอดสูงสุดของ เขาคิชฌกูฏแห่งนี้นะครับ เชิญเลยนะครับ เชิญเลยนะครับ ใครว่างก็เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ไปเยี่ยมชมตรงจุดๆนี้ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันครับ ยี่สิบเก้า มีนาครับ